สวัสดีครับผม มื้อนี้ขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตเนาะ วันนี้ไม่ได้ทำหน้าที่นะครับผม มันเป็นอีกหนึ่งวันนะครับผม ที่ผมมาทำงานที่กรุงเทพนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้นะฮะ มื้อนี้ผมสิให้พี่น้ำนะครับผม ซึ่งเป็นแฟนผมสั่งกับข้าวให้นะครับผม ขอบคุณแฟนเพจนำเด้อครับเด้อ ผู้ใดที่ให้ค่าขนมค่านี่ของน้องเนาะครับพี่น้อง เพิ่นจะให้ค่ากับข้าวนะครับผม ผู้ใดมี
มาค่ะ อันนี้สั่งอะไรนะ food panda อาจารย์เติร์ดไม่อยู่ อันนี้ให้พี่โอแล้วกัน ให้น้องโอตำอะไรเนี่ย หมูยอ เดี๋ยวพี่น้ำจะกินตำแตงอ่ะ เพิ่นคือซีมากอยู่ดอกอันนี้นะ เดี๋ยวไปให้เพิ่นกันอ่ะ มีปลาดุกให้ด้วย ก็มีนมกับน้ำส้ม เดี๋ยวไปให้น้องกัน ปลาดุก หิวละ เดี๋ยวเอาไปให้น้องแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปให้โอกัน อยู่ปะล่ะนี่ โอ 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 อยู่ปะล่ะ โอ อยู่ปะนอ ยัง นี่ค่ะ โอ้ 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 เอาครึ่งตัวพอ ครึ่งตัวพอ โป๊เหลือเกิน อันนี้แต่งตัวอยู่ห้อง ซื้ออะไรมาฝากดูสิ
ขอบพระคุณค่ะ
ส้มตำเด้อลูก ส้มตำ กินเลย กำลังร้อนๆ ถือดีๆ เด้อ ถือดีๆ ซื้อส้มตำกับปลาดุกมาให้กินเลยเด้อ วันนี้อาจารย์กลับดึก ไปทำงานอยู่กรุงเทพฯ พี่ก็เลยหาข้าวให้กินก่อน สั่งส้มตำมา สั่ง food panda กินเด้อ แต่งตัวอย่างนี้ห้ามออกไปไหนแล้วนะ โอเค นั่งทำห้องไปเรื่อยๆ เด้อ เดี๋ยวมาตรวจความเรียบร้อย โอเค โอเค ไป บ๊ายบาย ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องหน่อยที่เขา
พี่น้องค่ะ
ที่
ทุกท่านทุกคนนะคะ ยังห่วงหนู
จ้า
ใช่หนูค่ะ
โอเค เป็นเด็กดีไง ถ้าเป็นเด็กดีเขาก็จะมีคนห่วงเหมือนเดิม เออ ค่ะ ขอบคุณพี่ที่คนที่จ่ายค่าห้องให้ด้วย
ขอบคุณคุณพี่คนที่จ่ายค่าห้องให้ด้วยค่ะ
เออ คนที่ช่วยค่าอาหงอาหารหนูด้วย
ที่ช่วยค่าอาหารหนูด้วย
ขอบคุณมากๆ นะคะ ให้พี่ร่ำให้พี่รวยค่ะ
พี่ร่ำรวย
ถูกหวยรางวัลที่ 1 บอกเพิ่นนำ
หวยรางวัลที่ 1 ค่ะ
สาธุ <laughs> โอเค อ่ะ กินซะ พี่ไม่กวนละ โอเค บ๊ายบาย บาย
วันนี้เรามาบริการที่แอดนิวนะครับ ห้างชั้นนำระดับประเทศไทยนะครับผม นี้นะครับผม บริษัทมิตรภาพเซอร์วิสกรุ๊ปจำกัด กำจัดปลวกแมลงสาบนะครับผม ติดต่อได้ที่ 0925285833 นะครับผม ที่เบอร์สำนักงาน 038197498 8 นะครับผม โทรเข้ามาที่สำนักงานได้ครับผม หรือเห็นรถปลวกที่ไหน เราเจอกันได้ที่นั่นนะครับผม อย่าลืมนะครับผม อย่าลืมนะ คนที่ติดตามแฟนเพจเราอยู่ตอนนี้ 60,000 ท่านนะครับผม อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ถ้าคนไหนติดต่อหรือสนใจเห็นรถปลวกวิ่งผ่านนะครับผม เห็นรถปลวกวิ่งผ่าน เราสามารถที่จะสแกน QR code ได้เลยนะครับผม ตรงนี้สแกน QR code ได้เลย กำจัดปลวกมดงูแมลงสาบไม่พอนะครับผม ดูไว้ ติดตั้งกล้องวงจรปิดครับผม ติดตั้งกล้องวงจรปิดเลย นี่ 0925285833 ครับผม ขอบคุณ PP Shopping นะครับผม by พี่น้ำจัดการนะครับผม ถ้าบ้านไหนมีปลวกติดต่อเรามาได้เลย ทั่วประเทศไทยเราไปได้หมดนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
ครับ วันนี้นะครับ เราไม่ได้มีกิจกรรมยามว่างหลังเสร็จงานนะครับ เพราะงานยังไม่เสร็จ ก็เลยไม่มีการ ภารกิจยังไม่เสร็จครับ ระหว่างที่รอเข้างานนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไอคิวปาร์คนะครับผม วันนี้ก็ได้มาปฏิบัติหน้าที่ ได้มาสำหรับตัวผมครั้งแรกครับ นะครับผม พี่น้องนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผม ในการกำจัดปลวกมดแมลงสาบ ติดต่อเราได้นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรเราลงที่ข้างล่างครับ มี QR code นะครับด้วย สนใจนะครับ ติดต่อมาได้ครับ บริการสำรวจฟรีครับผม ทั่วประเทศไทยนะครับ ทั่วประเทศไทย ผมสำหรับวันนี้นะฮะ โดนยากันยุงแล้วเมา แต่ถ้าโดนเราอ่ะ จะเคลิ้มครับผม